มาแดงของเราแล้วกงยัดเพเพยัด
กอง
โอ้
กองเออ
แล้วก็ เอา
อีเหี้ย
ดอก
อุ้ย
แม่งเล่นเหรอไอ้สัสนี่
ฝรั่งแม่งเยอะจัด
โอ้โห
เอาละเว้ย เอาละเว้ยสวย
โอ้โห คมเกิน
สี่สามสองหนึ่งเพื่อนๆเอาเงินมา
ไป
นี่ อุ้ย
เฮีย
มันเรียกมันเรียกมันเรียกโอ้ยชิบ สี่ว้าย
เออ
เสมอเสมอ
ไปน้ำเงินกันต่อฮะ
โอ้พี่มัดได้เสมอเหรอ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับทาง YouTube นะครับหรือใครที่จอไม่ขึ้นทาง Telegram มาดู Discord ดี ซี ได้นะฮะ
จัดไปฮะแล้วก็สวัสดีทาง
คู่รัว
Go to the Moon หนึ่งร้อยหนึ่งท่านมาแล้วนะจอไม่ขึ้น
อ่า
เรามาทำสถิติกันใหม่เลยแล้วกันกับกิจกรรมมันๆแบบนี้ทุกวัน
อ่า อือหื อ
แน่นอน
อ่า
โอ้ยเหี้ยแม่งกระชากว่ะ อือ
มาเนี่ย
ไปปิงปองต่อเลยไปน้ำเงินไป
อ่ะไป player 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 ปิงปองต่อปิงปองต่อเพื่อนๆ สิ้นเดือนนี้เรามีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับทั้งของลังสิตและของตามใจหรือค่ายมั่วนะฮะแจกทั้งหมดยี่สิบรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน นะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ เราจะแจกกันสิ้นเดือนนี้ใครที่อยากลุ้นรับเพียงแค่เล่นค่ายม่วงสาย พี เอ แล้วก็ค่ายลังสิตนะครับ แจกกันที่ทาง Telegram นะเพื่อนๆทาง YouTube ถ้าอยากร่วมรับกิจกรรมก็เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เราแจ้งไปนะครับ สวย บวกดี
เอาเงิน
กะหรี่รออยู่ แบ่แบ่
มาทีนี้ไปกันต่อเลยกันนะฮะกัดฟันแบบเบาๆไปสองร้อยไปที่แดง
ไปแดงครับไปแดงไปแดง แดงสองร้อยแดงสองร้อย
เบาๆก่อนเบาๆก่อนนะฮะเราเดินหน้าบิงอ่าไหลไปก่อนนะฮะไหลไปก่อนเลยนะฮะเขาเรียกว่าเข้าไพ่เม็ดแต่
เออขอให้มิดแต่ให้มิดแต่เดินเบาๆไปก่อน
โอ้โห หน้าสวย
เฮ้ยแปดอุ้ย
โอ้ยเหี้ย
กล้าไหม ชอโอ้โหเกินมาดอกหนึ่ง
ปิงปองไม่เกินสี่นะทุกคนนะไม้นี้ไปแดงสองพันนะไป
ใช่ครับ อัดแดงเลยครับ จัดแดงทบไปจัดแดงทบไป ทบเทได้ทบเทได้
อันนี้ไปแดงนี่สองพันนะ มาแดงของเราแล้วกงยัดเพเพยัด
กอง
โอ้
กองเออ
แล้วก็ เอา
อีเหี้ย
ดอก
อุ้ย
แม่งเล่นไหนสักนี่
ฝรั่งแม่งเยอะจัด
โอ้โหเฮียไอ้แต้มแต้มสองแต้มก็ไม่ได้นะอีเวนตะไล สัตว์นี่แม่งหัวร้อนเลยไปน้ำเงิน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 
ไป มาจัดเต็มเลยไปน้ำเงินไป ให้แบบนี้ทำให้หัวร้อนนะ เฮ้ย
โอ้ยดูดิเฮียแม่ง สัตว์แต้มไม่หยุดเลยนะ
ใครครับ
ตัวไพ่นี่เวนเนี่ย
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเจ็ดมาเอาผีเข้าอีกนั่น
โอ้โห เสมอ
โอ้ยไปน้ำเงินน้ำเงินสองพันไป
อ่า player ครับ
โอ้ยวันนี้วันศุกร์ไพ่แม่งเข้มข้นจังเลย
จัดเต็มไปจัดเต็มไป
เมื่อวานใครได้บอลบ้างมอบตัวมาฮะทางเอาบอลมาเนี่ย
เข้าดีนะสองสามวันวันนี้เข้าทุกวัน สามคู่
เข้าทุกวันนะไม่ไม่คือเข้าทุกวันจริงๆสเต็ปเดี่ยวไม่ไม่มีล้นเลยฮะกินอย่างเดียว
ใช่ครับกินบอลเต็งสเต็ปก็ได้นะ จะใครละปูเองเออ แบะแบะ
แพ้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 
เอาเงินมานี่
ไปน้ำเงินต่อเลยแล้วกันไปที่สองพันเอาเงินมันได้ ปู่ปู่ชอบเพชำคำนี้อะไรปู่ชอบเอาเงินมันได้ อย่างไอ้ปู่นี่เอามามาดูด
เอาเงิน <laughs> เอาหมามาดูด ไปแดงอุ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน แปดโอ้โหเสมอไปก่อน ผี
อย่าโอ้โหที่อย่างนี้มึงไม่จั่วกงวะ
โอ้ย
โอ้โหขี้ปวดใจอะมึงจริงๆเลย
บวกสามพันเปลี่ยนไปแดงไปไปแดงไป banker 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 ห้าร้อยไปก่อน อยู่แดงนะครับไม้นี้ มา สวย เฮ้เฮ้ บวกไปบวกไปไม้นี้ขึ้นแดงต่อเลยนะครับ สี่สามสองหนึ่งเพื่อนๆ มามาต้น ไป
แหมปู่ก็อยู่เป็นเนาะ ปู่อยู่เป็นเนาะพอได้บอลกิน
วิเคราะห์บอลดีนี่ อยู่เป็นนะปู่เนาะ
นะพอวันไหนแบบให้บอลเด็ดๆนี่ปู่ก็นะ พิมพ์ข้อความคุยกันบ้าง
เออ กง อี เอาเงินมานี่
สวย
สวย ไปไม้นี้น้ำเงินครับ player ไปเสียงดังไปไหมลุง
ไม่เป็นไรฮะดังเต็มที่แล้วผมเบาหูผมได้ครับผม
อ๋อโอเค จะได้ขยับไมค์ออก อ่าโอเคดีขึ้นไหม เวลาแหกปากมันจะได้ไม่ดัง
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ได้ได้ครับได้
ไม้นี้น้ำเงินครับน้ำเงิน สี่สามสองหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องจุ่มปากครับ
อะไรนะ
ไม่ไม่ต้องจุ่มปากครับไม่ต้องเอาจุ่มปากครับ
โอเคครับ โอเคฮะ เอาละเว้ย เอาละเว้ยสวย
โอ้โห คมเกิน
สี่สามสองหนึ่งเพื่อนๆ ไปต่อเลยที่ น้ำเงิน player ไม้นี้เบิ้ลกำไรได้ครับ
อยากดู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 หลักสูตรเขาให้สองพันยี่สิบสี่ว่ะเฮ้ยมา
อ่าจัดไปครับ player ไป
คือตอนแรกอ่ะ เราเข้ามาใช่ไหมแล้วเราไม่ได้เปิดในหน้าสองพันยี่สิบสี่ไว้ไง
ใช่ใช่ใช่
เลยลองเล่นแต่แบบใช้วิชาตัวเองใส่ได้ต้องเปิดไว้
ต้องใช้นะครับต้องใช้นะจำเป็น
ไม่งั้นไม่งั้นแก่งกล้าใช่
เอาเงินมา นี่ อุ้ย
เฮีย เอาดิสัตว์
สวยเกินสวยเกิน
เออ
ไปแดงไปแดง
คือใครใครได้ไปก็ก็เล่นได้ฮะเนี่ย
ใช่ครับเบิ้ลกำไรไปนะพันหนึ่ง แดงเลยครับสี่สามสองหนึ่ง เอาเงินมานี่โอ้ย
โอ้โห โอ้โห มากเหยียบกลับอ่าไม่เป็นไรฮะมาอันนี้ผมให้เลยแล้วกันฮะไปที่น้ำเงินเราอยู่ที่เซ็กซี่ บี สี่ ฮะ
ไปครับ player ไป ทบไปพันห้าแล้วกันนะครับ บี สี่ บี สี่
คืออยากบอกเพื่อนๆนะครับว่าเดินเงินกันดีๆนะครับช่วงนี้เราปั้นเงินขึ้นยากนะครับแต่เราติดกันสองไม้สามไม้สองไม้สามไม้แต่ปั้นอยู่ที่การเดินเงินเลยนะครับตอนนี้
ถูกต้องแล้วครับผม เดินเงินให้เป็นเดินเงินให้มีวินัยนะครับ ห้อง บี สี่ ครับเพื่อนๆมันเรียกมันเรียกมันเรียกโอ้ยชิบสี่ว้าย
เออ
เสมอเสมอ
ไปน้ำเงินกันต่อฮะ
โอ้พี่มัดได้เสมอเหรอ อ้าวไม้นี้ น้ำเงินต่อไหมครับ
จัดน้ำเงินต่อฮะ
ไปครับยัดขึ้นน้ำเงินต่อเลย เล่น player ได้นะครับสี่ สาม สี่ สี่สามสี่โอ้ยมาแดงเสย มานี่มานี่ผมขอสักไม้หนึ่ง ไปแดงครับไหล
เอายาวๆเลยยาวๆเลยก็ได้ครับ
สามตัดสามไปสามตัดสามไป ทบได้ครับสองพันไปเลย จัดไปเลยจัดหนักจัดเต็มไปเลย จัดหนักจัดเต็มไปเลยละกัน จัดหนักจัดไม่เฮียนะแปดโอ้โห ตัดเร็วเกิน ไม่เป็นไรไม้นี้ดันขึ้นน้ำเงิน ออินครับ น้ำเงินออินไปเลย สามตัดหนึ่ง ออินน้ำเงินออินน้ำเงิน นี่ไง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  บอกแล้วว่าสามตัดหนึ่ง แบกแบกอาเว ไปต่อครับไม้นี้ตัดแดงไปเลยออิน จัดหนักจัดเต็มไม่ได้ฮะตัดแดงไปสวยๆ ตัดแดงไปสวยๆตัดแดงไปสวยๆ เฮ้ย ตัดแดงสวยๆเป็นไง ไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลา ไม้นี้อยู่น้ำเงินไป อ่ามาหมดอะไรครับจะมาหมดอะไรครับ โอ้โหพาเข้าตั้งหลายไม้ หลุดสองสามไม้เองนี่ดูไม้เข้าสี่ไม้ห้าไม้นุ่น หลุดไม่เกินสองนะครับเดินเงินให้เป็นนะฮะ เดินเงินดีๆเพื่อนๆเดินเงินดีๆ เออเขาบวกกันลูก มาลบได้ไง สวนหรือเปล่า เอ็งสวนหรือเปล่าไอ้น้อง บวกดีกะหรี่เลยเออ ไปไม้นี้ไหลปิงปองไปครับแดงไป แดงไปห้าร้อย คนบวกเขาอื่นคนอื่นเขาบวกตัวเองลบอยู่คนเดียว เฮ้ย โอ้เต็มเครื่องเฮียเอ้ยมาสองตัดหนึ่งเสย โอ้ยกูไปไปแดงไปแดงไปแดงครับตามให้หลักไปเลยสองตัดหนึ่งไม้นี้ทบไปพันห้า ทบแดงได้แป๊บนึงนะ โอ้โห แม่งเอ้ยตัดเฉยไปน้ำเงินไปน้ำเงินไปน้ำเงิน มาทบไปเลยครับทบไปเลย โอ้ อ่ะงั้นก็ตามมังกรไปเลยครับ น้ำเงินไม่เกินสี่ตัดนะถ้าน้ำเงินเข้าไม้นี้ มามาลุ้นไม้นี้ก่อนมา แต่ถ้าน้ำเงินเข้าผมชอบผมจะไหลต่อเลยนะ โอ้ย เชี่ยตัดเฉยเปลี่ยนห้องดีกว่าเปลี่ยนห้องดีกว่า อ่าเดี๋ยวหาห้องใหม่ครับสักครู่หนึ่งโต๊ะห้า มาโต๊ะห้าสวยๆ บี ห้า ครับ บี ห้า สวยๆไป มามันจะมาสาม สอง หนึ่งนั่นสาม สอง หนึ่งตามสูตรครับไม้นี้จัดแดงไปเลยละกัน ไปแดงห้าร้อยครับเพื่อนๆ อยู่แดงได้อยู่แดงได้ ไปแดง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  แดงไป อุ้ย โอ้โห สองตัดหนึ่งน้ำเงินนะฮะน้ำเงินทบไปทบไปทบไป ชี้อะไรวิ่งป้องไปเหรอ เอาอย่างนี้ โอ้ยน้ำเงินน้ำเงิน